้าถมเลยนะคุณคะกับค่ายเก่าเลาจบสวยไหมะรักกันดีครับจริงๆพี่มอยก็ส่งดอกไม้มาเมื่อวานพี่มอยก็อวยพรนะครับแล้วก็พี่ออนเองก็อวยพรนะครับพี่บอลเองก็เป็นกำลังใจให้อยู่ครับเรามีการคุยกันก่อนหน้าที่จะมีการทําค่ายเป็นของตัวเองเอาจริงๆแล้วเอาจริงๆแล้วค่ายนี้จริงๆตอนที่ต้นคิดคิดเลยว่าจะทํากับกับกับพี่วัดดอร์ักนะครับแต่ว่าด้วยด้วยคุยกันไปคุยกันมาแล้วเราก็คิดว่า แล้วก็พี่เขาก็รู้สึกว่าเราน่าจะทํเองน่าจะเหมาะกว่าก็เลยเพิ่มว่าเป็นอยู่ในช่วงหมดสัญญาพอดีด้วยเขาเลยขออนุญาตพี่เขาออกมาเองครับแสดงว่าเขาก็รับรู้ว่าเราออกมาแล้วก็ต้องตั้งค่ายเองรับรู้ครับรับรู้คนพอเราจะไปเคนแรกที่ไปลาเลยคือเดอะทอยเพราะว่า <c oughs> <laughs> เพราะว่าตอนที่เรา <c oughs> เราไปที่นั่นเราเราเราทอยเป็นแรงบันดาลใจนะครับก็มีการาเข้เาไปนั่งในลานน้องจนได้กับรวมอยู่กับพัดเดอะดักนานเท่าไหร่คะับปีครับ,รบเป็นไง เป็นยังไงบ้างคะงสามปีสามปีนั้นเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตครับแล้วก็พี่มอยพี่มอยเป็นผู้บริหารที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมอยากอยากอยากเป็นผู้ใหญ่อย่างพี่เขาพี่เขาเป็นพี่เขานําทางการทําธุรกิจด,ด้วยด้วยจิตใจที่ดีนะครับก็ผมอยากโตเป็นเป็นเหมือนพี่มอยแล้วก็ให้ให้ทุกอย่างให้ประสบการณ์ให้ให้วิธีคิดวิธีทํางานให้ผม ตการที่แบบมาเป็นผู้บริหารตัตัวเยอะตอนนี้ผม้าจะเรียกว่าไม่เป็นเลยต้องมีคนอครับผมเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรทุกอย่างผมถึงต้องครั้งแรกที่ผมคิดจะทําเลยผมรู้แต่ว,ว่าผมทําเองเป็นแต่เรื่องทําธุรกิจเนี่ยผมรู้ว่าหลุยหลุยเขาเขาเคยอยู่กระยับมาก่อนแล้วก็ผมก็เลยผมก็เลยชวนหลุยว่าช่วยมาช่วยดูเรื่องพาธุรกิจให้พี่หน่อยอย่างวันนี้ทาค่ายเพลงมันมีความเสี่ยงสุดนะครับด้วยว<อ>าาความที่สถานการณ์เองเขาเองจริงจริง,จ,รงจะเรียกได้ว่า าการทำอุตสาหกรรมเพลงง่ายขึ้นแล้วกันแล้วก็ทุกๆคนก็ก็สามารถที่จะเป็นศิลปินจากที่บ้านได้เลยอะไรเงี้ยแต่ถามว่าความเสี่ยงสูงไหมมัน,มนก็มันก็เสี่ยงเสี่ยงสูงเหมือนกันครับเพราะว่าเพราะว่าเราก็มีเราก็จะเห็นค่ายน้องใหม่ออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่เราก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมงานอะไรเงี้ยครับว่าเราน่าจะน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในตลาดแล้รูปแบบที่มัน ของการเพลงทีง่มัน,นติดายประโบก,กับโควิดพอดีที่แบบมันอาจจะขายโชว์ไม่ได้หรืออะไรเง<อ>ี้ยมันปรับย<อ>ังไงบ้างก็ก็ต้องปรับ,รบกันไปครับคือเราก็มันก็จะมีเทคโนโล,โลยีเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยหรือว่าการขายคอนเสิร์ตในไลฟ์ต่างๆเราก็ต้องหาวิธีการที่มันเป็นรูปแบบใหม่ๆให้มันเข้ากับปัจจุบันครที่จะจะพาค่ายมันเดินหน้าไปได้อย่างปีนี้ตั้งเป้าว่าสักกี่เบอร์ดีครับ ีนี้เราก็น่าจะมีสักหกเจ็ดเบอร์ที่เห็นเห็น<ๆ>แน่นอนแล้วอะไรเงี้ยครับที่ที่ยังคุยคุยกันอยู่ก็จะมีมีมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าพอเป็นพอหลายลายศิลปินทั้งเก่าใหม่อะไรเงี้ยพอรู้ว่าพี่ก๊อฟเขาจะเปิดค่ายเองเขาก็สนใจที่จะทํางานด้วยกันกับพี่ก๊อฟตอนนี้ก็มีเข้ามาคุยกันกำลังคุยอย่างพี่ก๊อฟเองก็คือมันภาพทรไทยเนีดึนดึงคนเดิงกันมาเยอะ คุยอยู่คุยอยู่สองคนตอนนี้ณขณะนี้พี่คิดว่าอยากอยากให้มาอยู่กับเราแต่ว่าขอเร็วๆวนี้อาจจะมีข่าวข่าของเขาของซุยกับแอนจะว้าวเลยไหมครับพี่รับประกันว้าวเนี่ยแที่สําคัญคือคุณจะได้เห็นถ้าถ้าได้ทำานคุณจะได้เห็นเขาทําในสิ่งที่คุณคิดไปถึง้ำไงเราขอพูดซิงเกิลแรกกับน้องใบเป็นยังไงบ้างโอ้หน้ารักมมกครับใบใบใบกับทางต้นสังกัดก็ช่วยช่วยอย่างมากเลยพอรู้ว่าเราเราเริ่มต้นกันทีเนี้ยทีเนี้ยก็ใบเขา ใบเขาก็เข้ามาเข้ามาให้กําลังใจเมื่อวานใบเขาก็ส่งข้อความมาเมื่อกี้ก็ส่งข้อความมาให้กําลังใจแล้วก็ช่วยลงโปรโมทช่วยอะไรอี่ใหเงี้ยตลอดครับซึ่งปกติแล้วเขา,เขาไม่เขาไม่ต้องทาขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าใบเขาก็ให้กําลังใจเราตลอดครับ นอกจากเพลงนี้จะมีเพลงอื่นกับเขาอีกไหมครับเพราะว่าเขาก็เออเป็นคนชอบร้อง,งอยากชวนจริงๆไง <c oughs> ชอบร้องเพลงแล้วก็เก่งมากด้วยนะฮะแล้วก็จริงๆจริงๆคุยโปรเจกต์เล่นๆกับเพื่อนเขาไว้คือคุณกั๊บกับคุณก้อน <c oughs> ก๊อปกั๊บก้อนไกด์วงสี่กอสี่กอครับผมอันนี้บอยแบนด์หรือว่าพี่ปอยแน่น่าจะน่าจะเป็นบอยแบนด์บอยแบนด์ตลาดล่างเลยครับผมอาจะทำแบบว่าไทยบ้านอะไเลยขออนุญาตถามพี่ก๊อปถึงเพลง ของค่ายเก่าเราสามารถเอามาลองได้นะคะเพราะเราก็เหมือนเขียนเองแต่งเองอ๋อรักรักกันดีฮะที่สําคัญคือคืพี่เขาไม่เคยเขไม่เคยเขาไม่เคยห่งอะไรเราเลยคือพี่เขาสบายมากครับจริงๆทุกวันนี้หรือแม้กระทั่งเมื่อวานนี้เราก็ยังแบบให้คําแนะนําอะไรอย่างเงี้ยตลอดนะ เสนอเปลี่ยนเรื่องเกษตรเรื่องอะไรต่างๆเรียบร้อยเรียบร้อยครับเราเราอก็ไปเล่นได้ครับเดีบยวเวทีแซวกันว่าเรื่องทุนที่มาทำค่ายเนี้ยต้องไปเอาที่บี่อัอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยครับจริงเรื่องจริงนจริงเรื่องจริงไม่มีเลยฮะเรื่องจริงฮะเพราะว่าโควิดก็อับจนไปเยอะนะฮะคืออยากจะทำค่ายเดี๋ยวครั้นี้มันก็คงไม่ใช่ไม่ใช่ราคาหลักหลักบาทสองบาทหรือไม่กะทั้งล้านเดียวเนี่ยคงไม่พอเพราะฉะนั้นเอ๊ะ ใครกำลังรวยอยู่น่าก็คิดหาในทุนนี้คนไหนดีนะากำลังขนาดเดียวกันสิกิ๊ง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 เขาฆ่าก็เสียงดังแ่ะก็คิดว่าเอ้ยคนนี้หรอวะ ก็เรียกว่านายทุนตัวจริงนายทุนตัวจริงแต่ว่าเตอนคุยเขาคุยเนาธุรกิจเขาข้างซีเรียสจริงใช่ใช่ใชอันนี้เขาจะเล่นไหมฮะถ้าไม่งั้นถามว่ามันจะคืนทุนเมื่อไหร่ครับสำหรับเราผมถามผมถามผูด CFO แล้ผมผมถาม MD หลุยดีกว่าพยายามเอาเอาแค่เอาแค่ว่าพยายามทำให้ค่ายไปได้โดยที่ไม่ขาดทุนก่อนแต่ว่าแต่ว่าก็ก็วางแผน เรื่องอื่นๆกันไว้ประมาณหนึ่งอย่าตอบยากครับตอบยากอย่าเพิ่งถามเรื่องคืนทุนถามว่าเอ็มีตัวน่าจะแหกไหมนี่แหกทุกตัวเลยครับตอนนี้ตัวแกร่อย่างเยอะแกทุกงบเลยก็คือเกินงบทุกตัวเกินงบทุกตัวแต่ตั้งใจทําทุกอย่างมันมีคุณภาพที่สุดแหละตอนจะของทุนลงไปนี่ของของของธุรกิจนี้แค่สิบล้านถึงยงนะครับอะไรนะครับยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงใจเย็นนะใจเย็นนะหนักเกินนะไปไม่ไหวครับให้พีซั่งค่ย น้องใหม่ของเราพี่พี่ก่อนนะเออก็ค่ายเราเป็นค่ายทีปปนะครับเห็นอย่างนี้เราเราไม่ได้ทําแต่ฮิปฮอปอย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วเรามีแนวดนตรีที่หลากหลายแง้มได้เลยว่าอนาคตก็คิดจะทำบอยแบนด์ช่ไหรืออนาคตก็คิดจะทําเพลงป๊อปหลายๆแบบและแม้กระทั่งวงร็อกนูเบอร์ทันซึ่งซึ่งเราก็อยากจะทําแต่ว่าถามว่า เป,เป้าหมายเราอยู่ไหนคือเราเราทำเพลงให้คนไทยเราทําเพลงภาษาไทยนี่แหละครับแต่ว่าเราพยายามที่จะเริ่มต้นก้าวแรกที่คุณภาพที่สุดพยายามที่จะทําทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อตั้งความหวังว่าวันหนึ่งวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราได้องค์ประกอบทุกอย่างพร้อมพร้อมกันแล้วเราเราอยากจะไปสู่สากลให้ได้ก็ฝากให้ข่าว,ด,วด้วยนะครับคำถามนิดนึงคือจะไปโกอินเตอร์ยังไง ตอนนี้ตอบไม่ได้ครับถาม่าตอนผมตอนนี้ผมเอาจริงๆแล้วผมคุยกับหลายๆค่ายด้วยกันนะขณะที่พอเริ่มต้นผมก็ไปปรึกษาพี่วุฒิโฟโนอลอกปรึกษาพี่กึืนผมก็ไปปรึกษาคุณโอมเขาเทลคือทุกคนก็ปรึกษาพี่ยงหน้าดาวอะไรเงี้ยแล้วก็ที่กรพี่กอนรัตพอยคือทุกคนตอนนี้ทุกคนติดตัวคขามาคีับแล้วผมก็คิดว่าทุกคนกำลังพยายามร่วมมือกัน ทุกคนกาลังพยายามยืนย่นมือช่วยขาดอะไรนะที่ผ่านมาผมก็เพิ่งคุยกับพี่บุ๊ว่าผมอยากฝึกปอเช่และผมอยากฝึกเจเลอร์แล็ผมก็ไปขอดาวดาวกับปอเช่มาฝึกแล็บเลยแล้วผมก็อยากพัฒนาคือช่วยกันพัฒนาศักยภาพคือถามว่าตอนนี้เราจะไปได้ไงผม,ผมว่าจริงๆแล้วองค์ประกอบการสูส่สากลมันยากมากเพราะว่าทั้งถ้าเทียบกับเกาหลีล้วเรื่องวินัยเราสู้เขาไม่ได้เลยเรื่องเงินคุณเราสู้เขาไม่ได้เลยแต่ถ้าเน็ตถ้าเราไม่เริ่มก้าวเราก็คงไม่ถึงเพราะฉะนั้นตอนนี้ผิดถูกไม่รู้ ขอก้าวไปถ้าล้มเราก็จะช่วยกันตะของขึ้นมาครับถ้าอย่างริมมิพานี้เราสามารถไปอินเต์ได้ไหมครับในคู่กบอกว่าได้ได้ครับเําหำับผมผมเห็นเห็นมากนะใช่คือจริงๆแล้วเหมือนเราอาจจะติดแค่เรื่องของกําแพงภาษาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เห็นข้อพิสูจน์แล้วว่าเอออย่างหรายๆประเทศเขาก็ผ่านกําแพงภาษาไปได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของการทําให้ music ินดัสทรีเราแข็งแรงมากกว่าถึงจะไปได้อะไรอันนี้ขึ้นมองไว้แบบระดับยุโรปเลยป่ะหรือว่า ก็อย่างที่พิมพ์บอกครับว่าไม่ได้คาดหวังแต่ว่าเราก็ก็ลุยไปเรื่อยๆ